สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะฮะทุกคนครับสุดสัปดาห์นี้เกมการแข่งขัน MotoGP นะฮะมาถึงที่บ้านเราสนามช้างที่บุรีรัมย์แล้วนะฮะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันกันเอาไว้ให้ในที่เดิมนั่นแหละฮะถ้าเป็นใน YouTube ก็จะอยู่ตรงหน้าชุมชนครับไปแคปหน้าจอไปบันทึกไปส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้เช่นเคยครับแล้วก็ใน Facebook Fanpage ก็จะอยู่ที่โพสต์ปักหมุดด้านบนนะครับแล้วก็จะถ่ายทอดสดทาง PPTV HD 36 นะฮะก็ถ่ายทอดเฉพาะตั้งแต่ Moto2 นะฮะเป็นต้นไปนะครับก็ถ้าจะรับชมผ่านทางสมาร์ทโฟนผ่านทางแท็บเล็ตการฝึกซ้อมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะต้องรับชมทั้งสปอร์ตทีวี2นะครับแล้วก็ทั้ง TNT Sport 2เช่นเคยเนาะ นะครับเดี๋ยววันนี้หัวข้อที่ผมจั่วมาจะพูดถึงเรื่องราวของ Jorge Martin นะครับนักแข่งที่เรียกว่าตอนนี้อยู่ในคะแนน championship point นำอยู่นะฮะออกนำคะแนนสะสมอยู่เนี่ยดีพอหรือยังนะฮะกับตำแหน่งแชมป์โลกในปีนี้กับ3สนามที่เหลืออยู่กับ111แต้มนะครับที่ เหลือนะครับให้ได้ลุ้นกันอันนี้รวม sprint ในวันเสาร์แล้วนะฮะทุกคนมี เหตุและผลอะไรนะครับที่จะทำให้เขาเนี่ยนะครับก้าวไปถึงตรงนั้นได้มากได้น้อยเพียงใดนะครับจะไม่ว่าจะเล็กจะน้อยยังไงก็ตามจะใหญ่โตแค่ไหนก็ตามเนี่ยจะเอามารวบรัดจะมาวิเคราะห์ให้ฟังในทุกมุมมองกันละกันแน่นอนครับเพื่อนๆสามารถที่จะเห็นต่างหรือว่าเห็นด้วยก็แล้วแต่นะครับก็เสนอความคิดเห็นแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับในคอมเมนต์เช่นเคยเนาะ ในตอนนี้นะครับมามองดูตัวเลขคะแนนเนี่ย20 แต้มนะฮะที่เขาออกนำฟรานเชสโกบัญญาย่าอยู่ ก็ถือว่าเป็น20 แต้มที่จะบอกว่าเยอะไหม มันก็ไม่ถือว่าเยอะมากที่สุดแต่ถามว่าน้อยหรือเปล่าก็ไม่ได้น้อยนะกับเลข2หลักเลยนะฮะ กับ3สนามเนี่ยมันมีองค์ประกอบที่ทำให้นะครับเปอร์เซ็นต์การลุ้นแชมป์โลกของมาตินในตอนนี้เนี่ย ผมมองว่าก็น่าจะเกินครึ่งแล้วนะครับน่าจะเกินครึ่งไปแล้วนะฮะก็จะเกิน 50% ไปแล้วในตอนนี้เนี่ย ทำไมผมมองถึง 50% ได้นะฮะ ตอนนี้3สนามที่เหลืออยู่เนี่ยผมจะคัดไว้สนามหนึ่ง ผมจะคัดไว้สนามสุดท้ายฮะ ที่วันเซียเนี่ยผมเคย ตั้งสมการเอาไว้ว่ามาตินเนี่ยนะฮะจะได้เปรียบสุดๆก็คือถ้าไปถึงสนามสุดท้ายแล้วเขายังคงมีคะแนนสะสมนำอยู่ ยิ่งถ้านำ10แต้มขึ้นไปนะฮะ นั่นก็คือโอ้โหนะฮะจะกลายเป็นงานง่ายเลยล่ะ แต่ถ้าไปถึงวาเลนเซียแล้ว Pecco นำหรือถ้าไปถึงที่ วาเลนเซียแล้ว คะแนนมันสูสีก็อาจจะนำอยู่แต่เขานำ Pecco อยู่2แต้ม3แต้ม4แต้มอย่างเงี้ยอันนี้ผมว่ามันก็จะกดดันมาที่เขาแต่ในตอนนี้นะครับกลับกลายเป็นว่าตอนแรกก็เรียกว่าถูก Pecco เนี่ยทอนขึ้นมาหลังจากที่ไปทำพลาดนะครับในสนามที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะที่ญี่ปุ่นเนี่ย แต่มาคราวนี้กลายเป็นว่าอาละฮะบวกมา นะฮะเป็น20แต้มเนี่ยมันก็เลยทำให้โมเมนตัมเนี่ยเทมาที่มาตินนะครับว่าได้เปรียบผมก็เลยใช้คำว่าเอา 50% ขึ้นไปแล้วกันนะครับในตอนนี้แต่ยังว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นผมใช้แค่50กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะฮะคือเรามาวิเคราะห์ถึง2สนามนะครับก่อนที่จะไปถึงที่สเปนเนี่ยมาตินเนี่ยจะต้องแบบว่าได้เปรียบ ซึ่งในตอนนี้ถ้าเป็นสนามช้างนะฮะใน 4-5 วันข้างหน้าก็จะเห็นฝีไม้ลายมือของเขาแล้วเนี่ย อันนี้คือเขาเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในฐานะของคนที่เร็วที่สุด นะฮะเป็นเจ้าของสถิติเป็นอะไรอยู่ถูกไหมฮะชนะแบบไปกลับในปีที่แล้ว นะครับนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่ง ที่มาเลเซีย ก็นะฮะมีโอกาสที่จะทำผลงานได้ดี แต่ฟรานซิโก มายาคู่แข่งคนสำคัญนั้นบอกว่า2สนามจากนี้ไปเนี่ยจะเข้าทางเขาหมายถึงว่าเข้าทางตัว Pecco นะฮะ เขาก็ยอมรับว่าถ้าในสุดสัปดาห์นี้นะครับมันอาจจะเจอปัญหาหลายอย่างแต่ถ้าเป็นที่ไทยที่มาเลเซียเนี่ยอันนี้ก็น่าจะประสบความสำเร็จได้แต่นั่นก็คือสิ่งที่ Pecco บอกนะครับแต่มาตินไม่ได้บอกก็จริงแต่ตัวเลขอะไรต่างๆมันก็ฟ้องแล้วว่า เขาก็ยังคงเป็นนักแข่งที่ มีความเร็วที่สุด มาตินในตอนนี้ทำไมผมใช้คำว่าเป็นนักแข่งที่มีความเร็วที่สุดแต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นนักแข่งที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับมัน ก็จะไม่แน่คือ มาตินเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่พลาดล้มนั่นคือสถิติการจบโพเดียมเนี่ยเกือบ 100% นะฮะทุกคนนะ สถิติเนี่ยคือไม่มีที่จะไปเข้าที่4ที่อะไรลงไปอาจจะมีอยู่น้อยนะฮะแต่ส่วนมากก็คือจะจบบนโพเดียมแต่ถ้าไม่จบคือล้มไง คือหลุดไงฮะ นี่แหละฮะถึงได้บอกว่าเร็วเร็วจริงอยู่ครับผมให้เป็นนักแข่งที่เร็วที่สุดถ้าโดยถัวเฉลี่ยโดยรวมนะ ฮะแม้ว่าจะชนะน้อยกว่า Pecco อะไรก็ตามเนี่ยใช่ปะ แต่ถ้าเอาเรื่องของความเร็วเนี่ย เร็วที่สุดโดยเฉลี่ยนะครับเอาไปเทียบทั้ง3โพเดียม1 2 3นะครับเทียบกับคนอื่นดูเนี่ย แต่พอไม่ได้ลุ้นโพเดียมนั่นหมายความว่าล้มไปหลุดไปนะครับหลุดไปเอง แล้วก็ไม่ค่อยมีคู่กรณีด้วยนั่นก็หมายความว่าระดับความนิ่งของเขานะครับมันก็ยังคงเป็นสิ่งที่เจ้าตัวก็จะต้องบอกว่าพยายามถมให้เต็ม นะถ้ายังอยากจะคงโมเมนตัมประสบความสำเร็จในอย่างนี้ต่อไป กับคะแนนที่แบบว่าทำหายไปไม่ว่าการตัดสินใจพลาดกันอะไรต่างๆนะครับการวางแผนวางอะไรพลาดเนี่ยเหล่านี้นะครับจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเขาสูญเสียโอกาสไปในที่ผ่านมาแต่นะครับใน สองสนามจากนี้ไปเนี่ย ถ้าจะว่ากันตามสถิติเก่าว่ากันจาก แนวโน้มทุกสิ่งอย่างเนี่ยเขามีโอกาสที่จะอยู่ในท็อป3ตลอด ต่อให้คนคนนั้นชัยชนะจะเป็นของ Pecco ต่อให้ชัยชนะจะเป็นของมาร์คมาร์เกซเนี่ย ถามว่า ถ้าเป็นไปในแบบนี้นะฮะ Pecco มีโอกาสที่จะทำคะแนนได้ ใกล้เคียงมาตินไหมก่อนที่จะไปเข้าถึงสนามสุดท้ายเนี่ย ตอนนี้20แต้มใช่ไหมฮะ20แต้ม ถ้า สมมุติว่า Pecco นะครับชนะทั้งหมดเลยนะฮะใน2สนามจากนี้ไปชนะที่ช้างชนะที่มาเลเซียก็จะรับ25แต้มไป ในขณะที่มาตินเนี่ยอาจจะเข้าที่2หรือที่3อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นส่วนต่างที่เสียเปรียบให้กับ Pecco เนี่ยไปก็ยังไม่ถึง20นะฮะ ยังไม่ถึง20นั่นยังไม่ถึงอันนี้ถ้ารวม sprint เข้าไปผมแถม sprint เข้าไป มาตินก็อาจจะโดนทอนไปประมาณ 15% ถ้าเกิดว่ากรณีตามหลัง Pecco นะ ก็ยังคง20คะแนนเนี่ยยังคงจะได้เปรียบอยู่ นะฮะมันจะได้เปรียบตรงที่ว่า2สนามต่อให้พลาดพลั้งให้ Pecco ระดับเนี้ยผมยังมองว่าก็ยังคงอยู่ในโพเดียมนั่นแหละนะจริงๆแต่ยังไม่สามารถ จะเดาได้ว่าโพเดียมของมาตินที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นอันดับ1 2หรือ3นะฮะแต่ตอนนั้นนะ Pecco เหมือนจะต้องการชนะเท่านั้นนะฮะถึงจะมีโอกาสขยับเข้ามา ใกล้มาตินที่สุดนะครับใน2สนามที่เหลืออยู่แล้วก็จะไปลุ้นชิงดำในสนามสุดท้ายเนี่ย มันจะต้องคงโมเมนตัมนี้ผมว่าเรื่องนี้ทีมก็คงจะคิดเหมือนกันนะฮะว่า ถ้าเกิดว่าตามหลังมาตินนะฮะ จะเป็นวันเสาร์หรือจะเป็นวันอาทิตย์ก็แล้วแต่นะครับใน ไทยกับมาเลเซียเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า อาจจะโดนแบบว่าได้กำไรมาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย พอไปถึงที่วาเลนเซีย2สนามปิดท้ายเนี่ยอาจจะตามมาตินอยู่9แต้ม10แต้ม11แต้มอย่างเงี้ยซึ่งมันจะเป็นความกดดันที่ค่อนข้างเสี่ยงมากครับโอกาสจะเทมาทางมาตินเนี่ยชักจะ 80% นั่นละอะไรอย่างเงี้ยไง นะฮะซึ่งเขาคงจะไม่อยากให้เกิดสิ่งนั้นแน่ๆถูกไหม นะฮะ ดังนั้นนี่แหละครับมันจึงเป็น สิ่งที่บอกว่า ภารกิจของมาตินเนี่ยก็คือเขาจะต้องนำ ให้ได้นะฮะก็คือตอนนี้20แต้มเนี่ย ต้องบอกว่าเสียให้ได้น้อยที่สุดเสียให้ Pecco นะ เสียให้ได้น้อยที่สุดใน2สนามเนี่ย ถ้าเฉลี่ยเสีย10สนามคือมาตินเนี่ยนะฮะการไปพลาดนะฮะกับ Pecco จะมีความคล้ายกัน อย่าง Pecco เนี่ยพลาดเนี่ยก็คือ อาจจะพลาดแบบ หมายถึงถ้าเป็นสนามเดียว Pecco เนี่ยจะพลาดน้อยกว่ามาตินผมหมายความอย่างนี้ผมหมายความว่ามาตินเคยทำคะแนนหล่นหายในสนามหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็น20แต้มขึ้นเนี่ยมี นะครับ ในขณะที่ Pecco เนี่ยอาจจะไม่ได้ว่าขาดทุนขนาดนั้นในแต่ละสนามนะฮะแต่ เขาจะขาดทุนหลายๆสนามไงรวมกันไปรวมกันไปมันก็เลยเยอะ คือเขาชนะเยอะกว่ามาตินก็จริงแต่เขาจะเสียแบบว่าหลายๆสนามเสียสนามละ4สนามสนามละ5แต้ม6แต้มอย่างเงี้ยมันก็บวกบวกบวกกันไปมันก็เลยกลายเป็นคะแนนก็จะตามหลังมาตินแต่มาตินเนี่ยเคยพลาดแบบบางทีวูบเดียวไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยฮะจะต้องมาเอาความชัวร์ เราอาจจะไม่ได้เห็น มาตินเนี่ยนะครับขับแบบว่าบู๊เอาเป็นเอาตาย นะ ก็อย่างที่ฟิลิปไอแลนด์นะครับในวันอาทิตย์เนี่ยตอนที่โดนมาร์คมาเกสแซงเนี่ยตอนแรกเขาก็เหมือนเขาจะไม่ยอมนะฮะก็แบบเหมือนมีโอกาสตามได้อยู่นะฮะมันระยะมันอยู่ประมาณ 0.2 0.3 อย่างเงี้ยพอตามได้อยู่แต่ในก้าวสุดท้ายเขาก็เลือกนะครับที่จะเชื่อทีมนะฮะ ก็คือทีมบอกว่าไม่เอาแล้วพอแล้วนะครับเอาแต้มพอแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนั้น ดังนั้น เป้าหมายของมาตินกับเป้าหมายของ Pecco มันจะต่างกันอยู่อย่างหนึ่งผมมองใน2สนามนี้ก็คือ ผมว่ามาตินเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องชนะนะ แค่อยู่ในโพเดียมครับ คือถ้าคิดได้แบบนี้มันความกดดันมันจะน้อยลงนะฮะ <coughs> ความกดดันมันจะน้อยลง คือถ้าเกิดว่า จะต้องแบบชนะอย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยอันนี้มันจะกลายเป็นแบบว่าเล่นกับความเสี่ยงละซึ่ง moment นี้จะไปตกไปอยู่ในกับ Pecco นะฮะ Pecco เนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะต้องมาเอาแค่โพเดียมนะทุกคนเพราะว่าด้วยส่วนต่างที่ตามอยู่ถึง20แต้มเนี่ย Pecco จะไม่เอาที่โพเดียมฮะ Pecco จะต้องมาว่าชนะเท่านั้นจะต้องคิดแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบนี้แน่นอนครับมันก็จะนำมาซึ่ง มุมหนึ่งก็คือฮึกเหิมละนะฮะมีเรียกว่า โอเคนะครับพลังอยากจะมุ่งไปแต่มุมหนึ่งก็คือคุณก็ต้อง แลกนะครับคุณก็ต้องแลกกับความเสี่ยงในตรงนั้น ซึ่งนี่แหละฮะจะเป็นสิ่งที่โอกาสที่นะครับเรียกว่าคนที่จะพลาดเนี่ย ถ้ามองในตรงนี้คือคนหนึ่งจะต้องชนะเท่านั้นถ้าคิดอย่างนี้จริงๆนะฮะก็คือ Pecco เนี่ยจะมีความเสี่ยงมากกว่าแต่มาตินได้คิดว่าถ้าสู้ไม่ได้ก็ไม่ต้องสู้นะฮะแต่ขอเพียงแค่ลุ้นแค่โพเดียม นะ และอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่มาตินมีในตอนนี้ก็คือการ qualify นะครับที่จะโดดเด่นกว่า Pecco อย่างเห็นได้ชัดอยู่ Pecco ในครั้งหนึ่งก็เคยโดดเด่นนะฮะ แล้วทีนี้ ตั้งแต่ มีปัญหานะฮะตั้งแต่ก่อนอารากอนมาอย่างเงี้ยตั้งแต่ครึ่งหลังฤดูกาลมาเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊นะครับก็ มันเริ่มจะนะฮะเริ่มจะแบบว่า ตรงนี้ไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ นะฮะ ถ้า Pecco qualify มาแบบว่าแจ่มๆกว่าเดิมเนี่ยอันนี้มันจะคลายความกดดันให้ได้เยอะ นะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ Pecco เจอนะครับแล้วมาตินไม่ค่อยเจอนะฮะในเรื่องนี้ก็คือมาตินจะ qualify ได้ดีกว่าแล้ว ต้นเกมพอออกสตาร์ทมาเนี่ย อันเนี้ยมาตินเนี่ยมักจะออกสตาร์ทได้ดีหรือมักจะแบบว่าโล่งนะทางจะโล่ง ในขณะที่ Pecco เนี่ยจะต้องไปต่อสู้กับคนนั้นคนนี้จะต้องไปเสี่ยงโดนเบียดโดนอะไรต่างๆเนี่ย นี่ครับนี่มันเป็นหนึ่งสิ่งนะฮะที่เรียกว่า Pecco เองก็จะต้องถมตรงนี้ใน2สนามจากนี้ไปเนี่ยก็คือต้อง qualify มาให้สตาร์ทคือต่อให้ไม่คว้า pole ก็ต้องอยู่ในแถวหน้านะฮะ หรือไม่ก็คือการออกตัวการอะไรต่างๆเนี่ยต้องทำให้ได้ดี ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็คือจะลำบากนะครับก็ฟอร์มมันแข็งแกร่งของเขาที่ญี่ปุ่นนั่นแหละนะฮะก็คือต้องคงโมเมนตัมตรงนั้นกันไป นั่นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันเข้าทาง Pecco นะครับที่ญี่ปุ่นเพราะว่ามาตินก็ ไม่ perfect นะครับในที่นั่นนะในขณะที่ Pecco perfect เนี่ย แต่หลังจากนั้นมามาตินก็มาเอาคืนได้นะครับมาทำได้ดีกว่ามันก็เลยขยายช่องนะฮะจากที่ตอนแรกเอา10แต้มแล้วใช่ไหม มาถึงฟิลิปไอแลนด์เนี่ย10แต้ม แต่ปรากฏว่ามาตินนั้นไม่ได้หลุดโพเดียมเลยทั้ง2วันนะครับชนะวันเสาร์แล้วก็มาจบที่2วันอาทิตย์ในขณะที่ Pecco เนี่ยก็คือหลุดโพเดียมในวันเสาร์แม้ว่าคะแนนมันจะไม่เยอะนะครับแต่มันก็เรียกว่า ห่างกับมาตินเนี่ย3แต้ม4แต้มนี่มันก็คือห่างแล้วอะถูกป่ะแล้วมันก็มาบวกวันอาทิตย์อีกไง นะบวกวันอาทิตย์อีก ก็คือห่างบวกกันไปมันก็กลายเป็น10แต้มใช่ไหม2วัน ของเดิมมาตินมีอยู่แล้วนะฮะ10ก็บวกเข้าไปเป็น20เนี่ยแหละครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งสถานการณ์ของมาตินที่จะต้องรับมือจริงๆนะครับก็คือ คู่แข่งของเขาเนี่ยก็คือ Pecco นะเขาต้องคิดแบบนี้ฮะอย่าไปคิดว่ามาร์คมาเกสเป็นคู่แข่งของเขาครับ มาร์คมาเกสเขาไม่มีอะไรจะเสียนะถ้าว่ากันตามจริงทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่า โอเคแหละนะครับเป้าหมายของเขาคือปีหน้าไปนู่นแหละฮะปีนี้ก็คือต่อให้ชนะก็คือทำความคุ้นเคยเก็บข้อมูลที่ดี เก็บโปรไฟล์ของตัวเองไปเท่านั้นเอง ก็คือ moment มันจะต่างกัน คือมาตินเนี่ยเขาจะต้องพิถีพิถันแบบว่าแชมป์โลกนะฮะแต่มาร์กเนี่ยก็คือไม่เป็นไรนะครับต่อให้จะล้มจะหลุดอะไรต่างๆก็คือไอ้หวังชนะมันก็ต้องหวังอยู่แล้วนะฮะแต่ มันจะมีระดับที่มันมองต่างกันไง นะครับมาตินเนี่ยไม่ได้หวังแค่ชัยชนะอย่างเดียวนะครับก็คือหวังถึงว่า เอาโอเคให้อยู่หน้า Pecco ให้ได้อันดับไหนก็แล้วแต่นั่นก็คือเป้าหมายแรก เป้าหมายที่2ก็คือ พยายามอย่าพลาดให้จบการแข่งขันให้ได้และก็เป้าหมายที่3ก็คือถ้ายังยืนโพเดียมอยู่ตลอดอันดับที่ไหนก็แล้วแต่ โอกาสแชมป์โลกก็จะสูงขึ้นใน ทุกสนามที่แข่งขันจบลงไป นะครับเป้าหมายลึกๆก็คือยืนนะฮะความได้เปรียบคะแนนเยอะสุดเนี่ยไปถึงบ้านเกิด ในวาเลนเซียในสเปน นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่ายืนระยะได้ไปถึง สนามสุดท้ายเนี่ยความกดดันจะโยนมาให้ Pecco โดยทันที ในตอนนี้ฮะ คืออย่างที่บอกไปแหละฮะว่ามาตินเนี่ยจะเป็นคนที่มีความเร็วในระดับลุ้นโพเดียมในทุกสนามในขณะที่ Pecco ตอนนี้ก็คือไม่ใช่แล้วฮะ Pecco นั้นยังมีถ้าเอากราฟมาเทียบใส่กันนะของมาตินเนี่ยโอเคนะครับจะไม่ขึ้นไม่ลงหล่ะก็คือระดับที่หวังผลได้ ชัดเจนกว่านะครับว่าเขาไม่หลุดโพเดียม นะฮะ แต่สิ่งที่มาตินจะมีมากกว่า Pecco ก็คือในเรื่องของ การพลาดเนี่ยนะครับมาตินยังไม่ค่อยมีคู่กรณีนะ ส่วนมากก็คือทำผิดเองล้วนๆเลยนะครับตัดสินใจพลาดบ้างหรือว่าจะมาจากสาเหตุนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนั่นก็คือจะไม่เหมือน Pecco ฮะ Pecco ที่ทำคะแนนหล่นหายไปมันมีหลาย moment นะครับทั้งเจ้าตัวนะครับ เร่งไม่ขึ้นแซงไม่ได้หนีไม่ออกเองนั่นก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็รถก็จะมีคู่กรณีนะครับมาชนกันบ้างมาอะไรต่างๆบ้างเงี้ย เนี่ยนะฮะ มันจะเป็นกรณีที่ไม่เหมือนมาติน นะฮะโอเคละ Pecco ทำคะแนนหล่นหายไปเยอะก็จริงแต่ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องไปโทษนักแข่งทั้งหมดนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่า มันก็มีเหตุมีอะไรมีคู่กรณี นะครับในการเกิดเหตุบางครั้งบางคราวเนี่ย แต่ของมาตินเนี่ยแทบจะไม่นะฮะ ของมาตินก็คือพลาดเองล้วนๆเลยดังนั้นก็คือระดับความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นในตรงนี้ก็ยังคงประมาทไม่ได้ นะฮะมาร์ตินเองในตอนนี้ก็คือ จะต้องแบบว่า ยังไงก็แล้วแต่แต่ห้ามล้มอ่ะ ต่อให้แบบว่ามันจะได้อันดับที่ไม่พอใจต่อให้มันอาจจะหลุดโพเดียมหลุดอะไรบ้างหรือยังไงเนี่ยก็คือต้องอย่าพยายามล้ม นะครับเพราะว่าถ้าคุณหลุดออกไปปุ๊บเนี่ยคุณจบเลยนะฮะ กรณีของนักแข่งที่หลุดออกไปแล้วกลับมาแล้วมาแข่งขันมาทำอะไรได้เนี่ยหมายถึงว่าล้มเนี่ยอันนี้มันแทบจะไม่นะฮะจริงๆนะกลับมาแล้วก็ได้แค่ประคองบางทีวิ่งอยู่ไม่กี่รอบรถมันก็ไปต่อไม่ไหวก็ต้องได้หยุดกัน มันจะเป็นไปประมาณนั้นนะฮะทุกคนเอานะครับก็มารอดูนะฮะว่าจะเป็นยังไงไม่แน่ใจว่าร้อนหนาวแค่ไหนนะครับอุณหภูมิที่สนามช้างในบุรีรัมย์บ้านเราเนี่ย ก็เห็นบางคนบอกว่าอากาศน่าจะเย็นลงกว่านี้สักหน่อยนะครับในช่วง 4-5 วันข้างหน้าแต่บางคนก็บอกว่ามีพายุอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะกำลังจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามแล้วมันอาจจะเรียกว่ามามีผลกระทบกับบุรีรัมย์นะครับอาจจะมีลมมีฝนมีอะไรหรือเปล่าแบบนั้นนะฮะดังนั้นใครที่อยู่บุรีรัมย์อยู่ใกล้เคียงสุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยนะฮะลองให้ข้อมูล กับเพื่อนๆในคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าดินฟ้าอากาศเป็นยังไงนะฮะมีฝนไม่มีฝนอะไรยังไงกันบ้างซึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นไปในแบบนี้มันก็จะดีกับนักแข่งนะครับมันก็จะดีกับนักแข่งถ้าสมมุติว่า ครึ้มแต่ฝนไม่มานะ มันก็จะได้ไม่ร้อนมากนักนะครับแต่ถ้ามันจะเป็นแบบเหมือนประมาณว่าร้อนแบบอบอ้าวอะร้อนแบบ ฝนจะมาแต่มันก็ไม่มาสักทีถ้าเป็นไปในแบบนี้เนี่ยนี่แหละจะทำให้นักแข่งแบบแทบแย่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะมาร์ตินเนี่ยก็ปีที่แล้วเนี่ยก็ออกอาการหลายสนามอยู่เหมือนกันล่ะ ถ้าร้อนจัดขึ้นมาเนี่ยมันทำให้มันเหนื่อยทำให้แบบว่ามันก็หลายอย่างอะเนาะนะครับภาวะร่างกายขาดน้ำภาวะ heat stroke ภาวะอะไรต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ นะทุกคนเอานะครับมองประเด็นนี้กันยังไงกันบ้างนะฮะ มองคิดตรงข้ามกับผมหรือว่าคิดเหมือนกัน ว่ามาร์ตินในตอนนี้ผมก็ให้ในมือไปแล้วเนี่ย50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับเกินครึ่งไปแล้วล่ะ นะแต่จากนี้ไปก็ต้องอยู่ที่ตัวเขาเองแล้วล่ะความเร็วทุกสิ่งทุกอย่างมีหมดเลยฮะ มีหมดเลยนะครับ คือได้ลุ้นแชมป์โลกแบบในระดับที่เกินครึ่งเกิน 50% ไปแล้วเนี่ย ที่เหลือก็อยู่ที่ตัวเองเท่านั้นอยู่ที่แผนที่ผมแจกแจงวิเคราะห์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังนั่นแหละนะครับถ้ามันออกมาประมาณนี้เนี่ยโอเคมาร์ตินจะกลายเป็นแชมป์โลกได้นะฮะแล้วการเป็นแชมป์โลกคราวนี้ไม่ธรรมดานะครับนี่คือแชมป์โลกคนแรกนะครับที่ เป็นแชมป์โลกที่ไม่ใช่ทีมโรงงานอันนี้นี่ผมพูดถึงแค่ยุคของ MotoGP นะปี 2002 ขึ้นมานะฮะ ก็คือ ถ้าจะไปนับตั้งแต่ยุคก่อนนั้นนะครับคนที่เป็นแชมป์โลกในทีมรองนะฮะล่าสุดก็คือ พ่อหมอวาเลนติโน รอสซี่ครับ เป็นแชมป์ในปี 2001 ก็คือ แชมป์รุ่น 500 cc 2 จังหวะนะครับ NSR คันเหลืองๆนั่นแหละประมาณนั้น นะดังนั้นนะครับถ้ามาตินทำได้ก็จะกลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ MotoGP ตั้งแต่ปี 2002 ขึ้นมานะฮะที่ แชมป์โลกเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นนักแข่งทีมโรงงานแต่เป็นนักแข่งทีมอิสระทีมรองกันอ้าวภารกิจนี้ใหญ่หลวงนักนะครับเวลากระชั้นชิดกันแล้วนะครับไปลุ้นไปเอาใจช่วยมาตินนะฮะหลายๆคนก็บอกว่าอยากให้เขาประสบความสำเร็จสักทีเพราะว่าการถูก Ducati มองข้ามเนี่ยมันก็เจ็บปวดพอแล้วนะฮะดังนั้นก็คือถ้าปีนี้ได้ตำแหน่งแชมป์โลกแล้วก็ปีหน้าเนี่ยอย่าลืมนะว่ามาตินจะย้ายไปอยู่กับอาปิเลียทีมที่เรียกว่าคงจะเหนื่อยตามสภาพที่เห็นนะฮะอาปิเลียไม่ได้มีความแข็งแกร่งเหมือนในอดีตเมื่อปี2ปีก่อนแล้วล่ะ ตอนนี้ยังต้องงมเข็มแล้วมีหนำซ้ำทีมงานอะไรต่างๆนะแทบจะครึ่งค่อนทีมนะมั้งครับที่ไหลไปอยู่ค่ายอื่นทีมอื่นเนี่ยมาตินมาเนี่ยก็เหมือนมา บูรณะสังขารใหม่หรือเปล่าอะไรทำนองนั้นนะครับ แม้ก็จะเป็นนักแข่งที่ผมบอกว่าเร็วที่สุดนะครับในณตอนนี้นะฮะถ้าเทียบกันแบบทุกๆสนามเนี่ยแต่นั่นแหละฮะอาปิเลียกับ Ducati ก็นำหน้าไปหลายก้าวแล้วไม่ใช่งานง่ายนะครับที่จะมาสานต่อความสำเร็จที่เคยมีมากับการได้ลุ้นตำแหน่งแชมป์โลกมา2ปีติดกันเนี่ย น่าจะยากดังนั้นโอกาสนี้เป็นโอกาสที่แทบจะเป็นโอกาสเดียวแหละครับในรอบจากนี้ไปไม่กี่ปีเนี่ยนะฮะที่มาตินจะมีโอกาสได้ริมรสนะครับการลุ้นแชมป์โลกถึง2ปีติด มาดูซิว่าเขาจะทำได้หรือเปล่าทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่กับผมได้นะฮะขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุนราตรีสวัสดิ์ครับ